สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพชรครับ
บอยครับ เรื่องนี้อยู่ในเรื่องการทดลองพื้นเอียงและแรงเสียดทานนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองกันนะครับ อย่างแรกเป็นกล่องหรือที่เราให้เป็นมวลจำลองในการที่จะเคลื่อนที่ลงไปบน พื้นเอียงนะครับ แล้วก็อย่างที่2จะเป็นพื้นเอียงทั้งสองอันนะครับ ซึ่งมีมุมต่างกันปรับไว้เป็น 30 แล้วก็ 60 องศาครับผมในการทดลองแรกนะครับ ผมมีมวลวัตถุ2อัน ผมจะปล่อยจากพื้นเอียง ซึ่งมีมุมต่างกัน เราจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตามปกติแล้วถ้าผมปล่อยจากตรงจุดนี้จุดเดียวกัน มันก็ต้องถึงพื้นพร้อมกัน เพราะว่ามันถูกดึงให้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งจากแรงโน้มถ่วงโลกเท่ากันนะครับ แต่จากการทดลองครับ จะเห็นนะครับว่าพื้นเอียงที่มีมุมมากกว่า วัตถุเคลื่อนที่ลงไปได้เร็วกว่า จากการที่ทดลองนี้ได้จบไปเมื่อสักครู่นะครับ แสดงให้เห็นว่า วัตถุเนี่ยเมื่อมันเคลื่อนที่ลงสู่พื้นโลกเนี่ยมันจะถูกแรงดึงด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งจากสูตรแล้วเนี่ยเมื่อเราแตกให้มันอยู่ในแนวพื้นราบก็คือจะได้เป็น mg sin theta m ก็คือมวลของวัตถุ ส่วน g ก็คือแรงโน้มถ่วงโลกซึ่งเท่ากันอยู่แล้ว แล้วก็ sin theta จะแตกต่างกัน คือด้านหนึ่งจะเป็นมุม 30 ผมกำหนดไว้อีกด้านจะเป็นมุม 60 ทำให้วัตถุตกถึงพื้นได้พร้อมกันครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองเรื่องแรงเสียดทานนะครับ โดยที่พื้นเอียงเอียงเท่ากันนะครับ แต่ว่าพื้นผิวต่างกัน โดยอันนึงจะติดกระดาษทรายไว้ และอีกอันนึงจะเป็นผิวเรียบลื่นครับ เราจะมาลองปล่อยวัตถุ ที่มีมวลเท่ากันสองอันพร้อมกันดูนะครับ ว่าอันไหนจะถึงพื้นก่อนกันครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นว่าพื้นเอียงที่มีกระดาษทรายปล่อยวัตถุไปจะตกถึงพื้นช้ากว่า เนื่องจากมีแรงเสียดทานมากกว่า และแรงเสียดทานคือแรงที่มีทิศทางตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ขอจบการทดลองเรื่องพื้นเอียงและแรงเสียดทานเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ